ก็จะพาชมหม่อน หม่อนที่บ้านนะคะ หม่อนที่บ้านตอนนี้นะคะ ตอนแรกใหญ่มากเลยกิ่งก็เยอะนะคะ เราก็ตัดนะคะ พอตัดแล้วตอนนี้เขาแตกยอดอ่อนมาก็เต็มเลยนะคะ แต่เป็นยอดอ่อนที่ยังปักชำไม่ได้นะคะ แต่เวลาหม่อนที่แตกยอดอ่อนมาเนี่ยนะคะ เขาจะแตกมาคู่กับลูกนะคะ อันนี้คือลูกของ หม่อนที่เราตัดนะคะ ลูกก็สวยงามอยู่นะคะ อันนี้เป็นลูกที่สุกนะคะ ลูกที่สุกงอมแบบนี้นะคะ ลูกที่สุกงอมแบบนี้เวลารับประทานนะคะ ก็จะออก หวานนะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ อันนี้คือลูกของหม่อนมัลเบอรี่นะคะ ของจริงนะคะ ของแท้เลยนะคะ ที่เราปลูกที่บ้านค่ะ ก็เลยเอามาให้ชมและเอามาฝากนะคะ เขาก็เวลาเราตัดนะคะ เขาจะมีลูกใหม่แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้พอดีช่วงนี้เราเผลอไม่ค่อยได้ดู มาเห็นอีกทีหนึ่งลูกงอม